เฮ้ยเจอกันอีกแล้วนะ แค่ฉันกับนายน่าขำนะ <laughs> ด้วย Blaster กับตาเรืองแสงงี่เง่านั่นนายน่าจะเตรียมตัวนะเพราะต่อไป จะเป็นวาระสุดท้าย อีกเพียงแค่ก้าวเดียวใกล้ได้เวลา ฉันจะแสดงตอนนี้ทางเล่นกลางให้นายได้เห็น เฮ้ยเจอกันอีกแล้วนะ แค่ฉันกับนายน่าขำนะ <laughs> ด้วย Blaster กับตาเรืองแสงงี่เง่านั่นนายน่าจะเตรียมตัวนะเพราะต่อไป จะเป็นวาระสุดท้าย อีกเพียงแค่ก้าวเดียวใกล้ได้เวลา ฉันจะแสดงตอนนี้ทางเล่นกลางให้นายได้เห็น เฮ้ยเจอกันอีกแล้วนะ แค่ฉันกับนายน่าขำนะ <laughs> ด้วย Blaster กับตาเรืองแสงงี่เง่านั่นนายน่าจะเตรียมตัวนะเพราะต่อไป จะเป็นวาระสุดท้าย อีกเพียงแค่ก้าวเดียวใกล้ได้เวลา ฉันจะแสดงตอนนี้ทางเล่นกลางให้นายได้เห็น เฮ้ยเจอกันอีกแล้วนะ แค่ฉันกับนายน่าขำนะ <laughs> ด้วย Blaster กับตาเรืองแสงงี่เง่านั่นนายน่าจะเตรียมตัวนะเพราะต่อไป จะเป็นวาระสุดท้าย อีกเพียงแค่ก้าวเดียวใกล้ได้เวลา ฉันจะแสดงตอนนี้ทางเล่นกลางให้นายได้เห็น เฮ้ยเจอกันอีกแล้วนะ แค่ฉันกับนายน่าขำนะ <laughs> ด้วย Blaster กับตาเรืองแสงงี่เง่านั่นนายน่าจะเตรียมตัวนะเพราะต่อไป จะเป็นวาระสุดท้าย อีกเพียงแค่